น้อง มาอีกแล้วค่ะ มานาอีกแล้ว เพราะว่าบ่ทันได้แล้ว ยังเหลืออยู่นะคะนี่ ปีนี้ไคแน่ค่ะ น้ำมีน้ำเฮ็ดง่ายแหน่จักหน่อย ซุปีนี้บ่มีน้ำ โอ้ย แดดแห้งแห้งค่ะมื้อนี้ มาแต่ตักบาตรก็เลยมานา แต่ว่ามาฮอดนั่นขี้คร้านแล้วเด้ค่ะ เพราะว่ามันร้อนแล้ว ปกติถ้าหนูมาหนูจะมาตั้งแต่ตีห้า เพราะเพราะว่ามันร้อนก็เมื่อ นี่ตัวที่หนูสามไว้เมื่อวาน ทุ่งนาแดนนี้ยังมีข้าวรวง ว้าว บ้อง ฟ้าฟ้ามาเบิง พี่น้อง มาเถอะมาเถอะ นี่ นี่ค่ะมองมันวาง วางบักหลายหนึ่ง มื้อนี้กะถ้าแล้วหน้านี้ก็คือว่า หน้านี้เสร็จสิ้นเหลืออีกหนึ่งนา <laughs> อันนี้หน้าธงค่ะ นี่พี่น้องเบิ่งเขา แดดบดแล้ว มาแล้วพี่น้อง <laughs> วันนี้หัวต้องดำหมองใหม่ มึงไปดำหมองเก่ามึง
จะคู่แล้วแต่ว่าของมันก็ลอยอยู่
<laughs>
เมื่อยดอก สิเมื่อยดีล่ะไป
ฝ่าวไปเฮ็ด
ได้กินก็กินบ่ได้กินก็บ่กิน
ไปเบิ่งเอาเด้อ เฮ็ดหม่องไหนเราพี่ชอบหม่องเจ้าของ
กินกะแกน กูเมื่อย
หม่องกูถือว่าให้อภัยได้ ไปรับผิดชอบเอาเร็วๆ มึงดำมามันมานี่
บ่เนี่ย
เหนื่อย นี่กูดำไปแต่นี่ ไปรับผิดชอบเอาเลยมึง มองไว้มองมัน
โอ้โห
ของกูยังลอยมาหลาย
ต้องตัวดำหน้าขี้ดินแกน
ดิ้นไหลลง
พออยู่บ่เบา ใกล้กูก็เฮ็ดได้จังซี่ล่ะ
บ้าไม่เห็นเอาเร็วๆ โอ้ยสาลินีเหนื่อยสาลินีท้อ อันนี้มองว่อมเพชรค่ะ อันนี้มองนุ่ยเฮ็ด ฝ่าไปเฮ็ดเร็วๆ
กูมีหัวแดงอยู่หัว
กูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้วแต่ว่าว่า ไปเร็วๆมันสวย สิพาเมียไปหาหมออยู่ เฮ็ดหน้าก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแล้วเราสิถ่ายให้เบิ่ง พี่น้องเสร็จสิ้นแล้วนะคะบัดนี้ก็สิเดินทางกลับบ้านนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามเขาแล้วเรียบร้อยเอาลืมถ่ายให้เบิ่งว่าหั่น ย่างมาฮอดพี่จังนึกได้ว่าถ่ายคลิปบ่ทันได้ครบนาที มี หน้าหนูก็สิอยู่ทาง ศรีสะเกษราศีสไลด์นะคะ ทางผ่าน ออกมาจากศรีสะเกษก็สิเป็นทางผ่านไปราศีสไลด์นะคะ อันนี้หน้าคุณยายที่เป็นพี่น้องกันนะคะ อันนี้เป็นที่นาที่ คุณตาพี่น้อง อีกคนหนึ่งอยู่หมู่บ้านด้วยกันนี่แหละค่ะ เพิ่นขายแล้วนะคะ นี่ แต่ก่อนมันก็ เป็นนาลุมอันเป็นนาคือจังหน้านู้นนี่แหละค่ะเป็นกันนา บ้านนี้พ่อเพิ่นขายเพิ่นก็มาถมที ติดทางสายหลักนะคะศรีสะเกษ ราศีสไลด์ แล้วก็เป็นถนนค่ะ ก่อนคุณตาเพิ่นสิขายเพิ่นก็ให้ทางเขาที่ อันเป็นตกลงกันว่าเป็นทางเข้ามาตั้งแต่ บรมโบราณเลยนะคะ เป็นจังบุญค่ะแดดบดให้สาม เสียไปใส่บันนิกาเรือ ฮะ
เอาไปคืนเจ้าของล่ะ
บ้าบ่แล้วลำเดียวเหรอ
เอาไปให้แม่จอย
เอาไว้นี่ก่อนตั้งไว้นี่ก่อน เอาไปตั้งไว้นี่ก่อน อันนี้เป็นนาคุณลุงนะคะ คุณลุงที่เพิ่นอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งหัวจักกันนะคะ คันเมื่อยบ่ยาน ยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำ
บ่มีแฮงทกขาขึ้นจากน้ำ
แล้วแต่แห้งกี่เขามา
โอ้ลิกจิก
ถือมาใหม่จะใช้ไปลำดิล่ะ ไปแล้วนะทุ่งนาเดี๋ยววันหลังจะมาหาใหม่
เปิดวงสิมา
อึบ
แม่บ่เหงา
โอ้ย จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ โอ้ย รถกระเทา สิบห้าปีแล้วได้ค่ะรถคันนี้ ทุ่งนาแดนนี้ยังมีข้าว